หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 53 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2509 โดยตั้งฐานปฏิบัติการที่บ้านตูม อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ ใช้นามหน่วยว่า หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 ศรีสะเกษ และในปีพุทธศักราช 2525 ย้ายที่ตั้งหน่วยมาอยู่ที่บ้านส้มป่อย หมู่ 2 ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ และได้เปลี่ยนนามหน่วยหลายครั้ง จนเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2552 ได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็น หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 53 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีพื้นที่ทั้งสิ้น 22 อำเภอ 206 ตำบล 2,557 หมู่บ้าน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 53 สำนักงานพัฒนาภาค 5 มีภารกิจหน้าที่ในการดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศ เช่น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อความมั่นคงของชาติ รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย ด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมจิตวิทยา ดำเนินการงานประชาสัมพันธ์ การเสนอข่าวสารและให้ความรู้ความบันเทิงต่อประชาชน การรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมและให้การสนับสนุนการประกอบอาชีพแก่ราษฎรและหน่วยทหาร สนับสนุนกิจกรรมของหน่วยทหาร เพื่อสนับสนุนการพัฒนาประเทศ ตลอดจนภารกิจอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ในปีงบประมาณประจำปีพุทธศักราช 2560 มีพื้นที่เป้าหมายในการพัฒนาพื้นที่ตำบลรุง และตำบลละลาย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มีโครงการทั้งสิ้น 29 โครงการ แต่ละกิจกรรมสรุปได้ดังนี้ กิจกรรมการก่อสร้างโครงสร้างในพื้นที่เป้าหมาย ได้รับอนุมัติจำนวน 2 โครงการ ได้แก่ 1. งานซ่อมทางผิวจราจรลาดยาง เคปซิล กว้าง 5 เมตร ไม่มีไหลทาง ระยะทาง 4.1 กิโลเมตร จากบ้านตาทวด หมู่ 3 ถึงบ้านหนองโปร่งใหญ่ หมู่ 8 ตำบลรุง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ผลการดำเนินงานแล้วเสร็จ 2.
2. งานปรับปรุงทางลูกรังเป็นผิวทางจราจรลาดยางเคปซิล กว้าง 5 เมตร ไม่มีไหลทาง ระยะทาง 1.8 กิโลเมตร จากบ้านตาทวดหมู่ 3 ตำบลรุง ถึงบ้านตามูลหมู่ 4 ตำบลซำ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ผลการดำเนินงานแล้วเสร็จ กิจกรรมการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 53 มีแผนงานพัฒนาจำนวน 9 โครงการ ผลการดำเนินงานแล้วเสร็จทุกโครงการ มีผลลัพธ์สรุปได้ดังนี้ 1. งานปรับปรุงระบบประปาจำนวน 3 โครงการ พื้นที่ตำบลรุง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ 2. งานก่อสร้างบ้านน้ำดื่มจำนวน 6 แห่ง พื้นที่ตำบลรุง และตำบลละลาย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ผลลัพธ์ของโครงการ 1. ราษฎรมีน้ำประปาที่สะอาดเพื่อใช้ในการบริโภคอุปโภคอย่างเพียงพอ 2. ราษฎรมีสุขอนามัยที่ดี สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรในชุมชนได้ดีขึ้น 3. มีน้ำดื่มที่สะอาดถูกสุขอนามัยใช้ในการบริโภคอย่างเพียงพอ กิจกรรมการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนจำนวน 3 โครงการ ดำเนินงานแล้วเสร็จ 2 โครงการ และอยู่ระหว่างการแจกจ่ายอีกจำนวน 1 โครงการ ดังนี้ 1. ส่งเสริมการเลี้ยงโคลูกผสม นทพ หมู่บ้านสมบูรณ์ หมู่ 2 ตำบลรุง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ 2. ส่งเสริมการเลี้ยงโคลูกผสม นทพ หมู่บ้านหนองอุดม หมู่ 5 ตำบลรุง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ 3. สร้างสิ่งก่อสร้างเพื่อสนับสนุนการเกษตร หมู่บ้านรุงตะวันออก หมู่ 19 อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ 4. กิจกรรมโครงการเกษตรผสมผสาน ตามแนวพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับอนุมัติจำนวน 15 ราย แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มที่ 1 ส่งเสริมทำการเกษตรแบบผสมผสาน โดยการขุดสระเก็บน้ำในไร่นา พร้อมโครงการประกอบจำนวน 7 ราย กลุ่มที่ 2 ส่งเสริมเฉพาะโครงการประกอบจำนวน 8 ราย ผลลัพธ์ของโครงการทำให้ราษฎรที่เข้าร่วมโครงการมีหนี้สินลดลง มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน ลดการอพยพแรงงาน เพิ่มความอบอุ่นความรักภายในครอบครัว และจากการที่หน่วยได้ส่งเสริมการทำเกษตรแบบอินทรีย์ทำให้สภาพดินกลับฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ ปัจจุบันไม้ผลและผลไม้ยืนต้นที่ราษฎรที่ได้รับมีการเจริญเติบโตเฉลี่ย 60 เซนติเมตร ราษฎรมีผักปลอดสารพิษไว้บริโภคในครัวเรือน สระเก็บน้ำในไร่นาสามารถเก็บน้ำได้ทุกสระ ในเชิงปริมาณนั้น สมาชิกโครงการสามารถลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ทางอ้อมจากการมีผักและมีปลาไว้บริโภค